สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้บันทึกไว้เมื่อหลายปีแล้วนะคะ เป็นคลิปที่ถูกต่อว่ามากที่สุด มีคนเขียนมาด่ามากเลยค่ะ ทั้งพี่น้องคนไทยแล้วก็ต่างชาติ ที่เขียนมาต่อว่านั้น บางคนก็บอกว่า เธอจะทำคลิปเก็บเห็ด หรือเธอจะทำสารคดีเกี่ยวกับเห็ด บางคนก็บอกว่า พูดมากเกินไป บางคนก็บอกว่า คือฝรั่งคนหนึ่งเขาจะเขียนมาว่า เขาเคยดู ตั้งแต่เขาดูคลิปเก็บเห็ดมา ยังไม่เคยเห็นคลิปไหนที่น่าเบื่อเหมือนคลิปนี้ เขาว่าอย่างนี้นะคะ เป็นคลิปที่น่าเบื่อมากๆ <laughs> นั่นเป็นฝรั่งเขียนคอมเมนต์มาค่ะ อ๋อ ลืมเล่าให้ฟัง คลิปนี้เป็นคลิปที่ไม่ใช่ว่าเอาไปลงในคลิปเต็มทั้งหมดนะคะ นี่เป็นคลิปที่เอาคลิปที่ทั้งที่ลองแล้วก็ทั้งที่ดีเอามารวมอยู่ในคลิปนี้นะคะ วันนั้นเป็นวันที่ไปเจอเห็ดกอเนี้ยค่ะ เป็น Chicken of the Wood ที่สวย ซึ่งมันเป็นปีที่น่าจะเป็นปีที่ 2 ที่เริ่มรู้จักเห็ด Chicken of the Wood ค่ะ ยังเห่ออยู่ พอเดินมาเจอกอเนี้ย มันสวยจริงๆนะคะตอนนั้นน่ะ เพราะว่าไม่ค่อยเจอดอกใหญ่ๆแบบนี้ วันนั้นเจอกอใหญ่แบบนี้อยู่สองกอ เสียดายอีกกอหนึ่งนั่นนะคะ สวยมากๆเลย ไปหลงลบคลิปนั้นออกไป เลยไม่มีวิดีโอมาลงให้ชมแม้กระทั่งอีกช่องหนึ่งนะคะ เห็ด Chicken of the Wood หรือเห็ดเนื้อไก่ เมื่อก่อนเนี่ยจะเรียกว่าเห็ดเนื้อไก่ค่ะ กอนี้จะเกิดอยู่ใต้ขอนไม้ อยู่กลางป่าเลยค่ะ เป็นดอกที่สวยมากในวันนั้น สวยจริงๆ พอเจอเห็ดสวยๆในแต่ละครั้งค่ะ จะดูอยู่นานๆแบบเนี้ย แล้วไม่ดูคนเดียวนะ เอามาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมด้วย ซึ่งท่านผู้ชมเขาไม่ได้อยากจะดูหรอกค่ะ นานๆแบบนี้ พอมาดูคลิปของตัวเองยังละอายใจเลย ละอายใจตรงที่ว่า โห พูดมากจริงๆ พูดมากชมเห็ดอยู่นั่นแหละ แล้วก็พูดว่าทำไมเห็ดบนดอกเห็ดถึงมีฝุ่นมากมายขนาดนี้ จะตัดขาเห็ดส่วนนี้เอาไปปลูกไว้ทาง upstate โอ้ทุกอย่างเลยค่ะ นั่งพูดนั่งบรรยายอยู่กับเห็ดดอกนี้น่ะ <laughs> ก็สมควรแล้วที่ท่านผู้ชมต่อว่ามาค่ะ สมควรแล้วจริงๆ หลังจากนั้นมา ก็จะไม่ทำคลิปเห็ดที่พูดมากแบบนี้ แต่บางครั้งมันเผลอเผลอพูดมากเหมือนกันค่ะ บางครั้งน่ะ คนที่ทำคลิปเก็บเห็ดเนี่ย บางคนอาจจะเคยนะคะ พอไปเจอเห็ดเยอะๆ ไปเจอเห็ดสวยๆ เผลอที่จะพูด แล้วบางทีก่อนที่จะเก็บพูดอยู่ตั้งนาน แล้วนอกจากนั้นเก็บแล้วยังพูดอีก ท่านผู้ชมไม่ชอบพูดมากๆ แล้วก็อยากจะเห็นตัดเร็วๆ แล้วอย่าตัดช้าด้วยนะคะ <laughs> ดู แต่ว่าคลิปนี้อย่างที่บอกมันเป็นคลิปที่เอาคลิปต่างๆ มารวมไว้ในคลิปเดียวกันเพื่อจะเก็บเอาไว้ดู ต้องขอโทษด้วยที่เอาการ์ตูนแล้วก็รูปดอกเห็ดมาบังเอาไว้ เพราะว่า ไม่อยากให้เห็นหน้าเพราะว่าหน้าตาน่ากลัวค่ะ แล้วส่วนที่เอาดอกเห็ดมาบังไว้นั่นน่ะ มันเป็นคลิปที่ยังไม่ตัดต่อ จะมองเห็นรองเท้าแล้วก็มองเห็นเท้าด้วยค่ะ ไม่อยากให้มองเห็นรองเท้าไม่อยากให้เห็นเท้าค่ะ จึงเอาดอกเห็ดมาบัง ต้องขอโทษด้วยค่ะ แต่คลิปจริงๆที่เอาลงอีกช่องนึงไม่ได้เอาตัวการ์ตูนมาบังหน้าไว้แบบนี้นะคะ นั่นนะคะ แล้วมีคลิปทั้งเป็นภาษาอีสาน แล้วก็คลิปเป็นภาษากลางด้วยนะคะ ก็ถือเห็ดอยู่ดอกเดียวนี่แหละ พูดสองภาษาเลย <laughs> ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ เข้ามาคอมเมนต์ แล้วก็เข้ามาชม หลังจากนั้นมาพยายามที่จะเก็บเร็วๆ แล้วก็พูดน้อยๆนี่นะคะ แต่จะเห็นเป็นซ้ำไปซ้ำมานั้น เพราะว่าเป็นคลิปหลายคลิปที่ลองไงคะ อันไหนดีถึงจะเอามาตัดต่อ ก็เอามารวมกัน ก็มีทั้งมันจะดูเหมือนซ้ำๆกันค่ะ โอ้โห คนฝรั่งเขายังเขียนมาต่อว่าเลยบอก <laughs> ตั้งแต่ฉันดูคลิปเก็บเห็ดมา ฉันไม่เคยเจอคลิปที่น่าเบื่อเหมือนคลิปนี้ของเธอ แล้วเขาก็ไม่เข้ามาดูอีกเลยค่ะ ขอขอบคุณท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณมากๆนะคะ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป ดูสิว่าดอกเห็ดสวยขนาดไหนค่ะ สวยจริงๆ สีจะสวยค่ะ สวยมากๆ ส่วนตอนท้ายนี้ทำคลิปส่งไปให้พี่ที่เดินป่าด้วยกันนะคะ ส่งคลิปดอกเห็ดเนี้ยค่ะ ไปให้พี่เขาดู ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ